ทุกคน บุ๋มมีความรู้สึกว่าคนโก้เวลาปายพูดอะไรเนี่ย นางจะชอบยิ่งปายด่า นางจะมีความรู้สึกว่านางชอบอ่ะ นางมีความสุขกับปายพูดอ่ะ ยิ่งปายด่าหรือปายพูดอะไรขึ้นมาเหมือนสไตล์แบบว่า เหมือนน่ารักไปหมดน่ะอะไรอย่างเงี้ยนางจะหัวเราะชอบใจยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ผมรู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกว่าคนโก้เขารู้สึกอย่างนั้นกับปายปายโอริโอนะว่าเพื่อนเขาลูกน่ารักออกเขาชอบใจเวลาปายด่าเวลาปายพูดอะไรตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกน่ารักออกอ่ะ คือเขาจะชอบใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นแบบนั้นคนโก้คือแบบ มันต้องขนาดไหนถึงเห็นลูกน่ารักของเพื่อนน่ะ ทุกคนคนเป็นเพื่อนกันน่ะมันจะมองไม่เห็นความน่ารักของเพื่อนหรอกมีแต่แบบมึงเป็นอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ นึกถึงเราอะ เรามีเพื่อนทุกคนมีเพื่อนแล้วทุกคนเห็น เพื่อนเขาเล่นกันคุยกันน่ะเราเห็นลูกน่ารักเขาไหมไม่มีหรอกจ้ะ ไม่มีลูกน่ารักเพื่อนน่ะมันไม่มี เห็นลูกน่ารักของเพื่อนออกมาน่ะมันไม่มีหรอก นิยาย
จินตนาการว่ามันคือศาลแล้วไปทุบมันเลย
ไม่ใช่หมอปลา
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยไม่ใช่ว้ายไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
โอ้ย
ไหนๆวันนี้มาที่ภาคกลางมาที่กรุงเทพมหานครแล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีแบบภาคกลางแบบพูดภาษาไทยเป๊ะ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 ไม่มีตกราวเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผม สัตว์เอ้ย กู แม่ง เย็ดแม่ คนไทย
เอา
มันเป็นคำอุทานปกติแต่ก่อนพ่อนุกตอนมารับราชการอยู่ สระบุรีแกพูดอย่างนี้แหละ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงโอ้โหเย็ดแม่ อะไรเงี้ย จริงๆจริงๆทำไมปกติ
เดี๋ยว แล้วทำไมไม่หันไปทางนู้นครับ
อะไรนะ
ทำไมไม่หันไปทางนู้นครับ
อ่ะทางนู้นกี่คน อ่ะทางนี้กี่คน
800 คนเดียว
มึงคิดว่ากูกลัวใคร
โอ้ย ลองหันไป ดูลองหันไปดูพี่เขาเป็นคนใจดี
โอ้โหยัดแค่อย่างเยอะเลยอ่ะ อันนี้ คือเขาเป็นคำอุทานนะจริงๆถ้าไปพูดภาษาอยู่ภาคอีสานอะไรเงี้ยมันก็จะแรงขึ้นมาทวีคูณขึ้นมานิดนึง แต่พ่อนุกแต่ก่อนมันเป็นคนไทยไง นุกก็พูดไทยแต่ก่อนพูดลาวไม่ได้ไปเล่นกับคนลาวเขาก็แกล้งเอาเพราะว่าเราเป็นคนขาวๆผ่องๆไปอยู่กับเขาไง ไป หลายๆคำเขาก็แกล้งเรา ไม่จริงๆพูดจริงถามพ่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พูดถึงใครครับเนี่ย
พูดถึง อ่ะถึงมึงก็ได้
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยเพราะ
ไอ้ นี่ทีแรกก็พูดไทยอย่างเดียวหลังๆมา พูดไทยตกลาวแล้ว
มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเพลงต่อไปมันเป็นเพลงของ นุกธนดล
อย่าคำว่ามัน
ของ
เขาคนนี้
เขาคนนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับผลงานเพลงวนเวียนไปครับ
ร้อนมาก วนเวียน ร้องได้ร้องช่วยกันเต้นได้ช่วยกันเต้นครับ ลำโพงขวาลุกแล้วลำโพงซ้ายทำไมยังนั่งอยู่ เอ้ย
ลืมเรื่องเขาได้แล้วไปคำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอยังบ่ลืมสิลืมได้จังใดเนาะเลิกกันเพราะฉันพอผิดแล้วเจ้าก็ไปมีคู่ใหม่แต่ไอ้ที่มันยังบ่มีวี่แววสิลืมก็คำเก่าๆยังโทรมาจึงบ่ลืมใจ ถึงเจ้าเห็นเจ็บกันแต่ก็บ่มีทางเอามันเอาไว้จะถามมันได้จังใดลืมกันแล้วไปชายคือ ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันเพราะฉันในรถยังบ่ลืมเข้าใจไรทุกๆความทรงจำมันยังติดในหัวใจที่ลบเธอได้จังใดในเมื่อหัวใจชายคนนี้มีแต่เจ้าอยู่